เรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูมาอัปเดตปัจจุบันทันด่วนเลยละกันนะครับ เป็นการเปิดสอบภาคกพิเศษในอีกหนึ่งหน่วยงาน ทุกคนน่าจะรู้แล้วเนาะ ณ ปัจจุบันนี้มีภาคกพิเศษ ไปแล้วหนึ่งหน่วยงานก็คือ อย.สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเปิดสอบกพิเศษแล้ว และบอกชัดเจนว่าส่งนักเรียนไปสอบกพิเศษรอบที่หนึ่ง ครูพูดงี้เข้าใจใช่ไหมครับ อ่ะ แต่ว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือเรียกสั้นๆว่า อย.มีข้อจำกัดบางอย่างคือไม่ได้รับทุกวุฒิรับเฉพาะวุฒิที่จำกัด เช่นวุฒิทางวิทยาศาสตร์ประมาณนั้นเนาะ ซึ่งใครสมัครได้ก็แนะนำนะครับ ครูรีวิวให้แล้วในช่อง YouTube ของครูเข้าไปฟังได้ ใครสมัครได้แนะนำให้สมัคร อย.เนาะ อีกหนึ่งหน่วยงานที่ไม่ใช่กพิเศษแต่มีความสามารถเท่ากพิเศษต้องบอกงี้เลยเนาะ อีกหนึ่งหน่วยงานซึ่งครูรีวิวไว้ให้แล้วคือกรมที่ดิน กรมที่ดินเนี่ยเขามีการจัดสอบภาคกหรือพูดง่ายๆคือภาคกกรมที่ดิน ซึ่งภาคกกรมที่ดินเนี้ยสำนักงานกพสามารถออกใบรับรองกพได้ ครูพูดงี้ชัดเจนไหม กรมที่ดินไม่ใช่ภาคกพิเศษ แต่เป็นภาคกกรมที่ดินที่สำนักงานกพสามารถออกใบรับรองได้ นั่นแปลว่าอะไร ถ้านักเรียนสอบผ่านภาคกกรมที่ดิน นักเรียนจะได้ใบผ่านกพเช่นกันครับ เป็นไง ดีไหมครับ ภาคกกรมที่ดิน หนักกว่านั้นนักเรียนรู้ไหมครับ กรมที่ดินเนี่ย ต่อให้นักเรียนตกขอ นักเรียนตกขอไข่ แต่นักเรียนผ่านก ก็ยังได้ภาคกไปใช้นะครับ เข้าใจครูพูดใช่ไหม แต่ถ้าเป็นภาคกพิเศษ นักเรียนตกขอทุกอย่างจบ ทันไหมครับ อันนี้กรมที่ดินเนี่ย แม้นักเรียนตกขอ นักเรียนตกขอนะ นักเรียนยังไปต่อได้ ภาคกผ่านตกขอได้ภาคกไปใช้ ทันไหมครับ แต่ถ้านักเรียนจะสอบภาคกพิเศษ นักเรียนจะต้องผ่านขอก่อนนะ ต้องต้องผ่านขอก่อน ชัดเจนไหมครับ หลักการ ใครไม่รู้หลักการกพิเศษครูแปะ คลิปพื้นฐานหลักการของกพิเศษไว้ด้านล่างไปฟังได้นะครับ ใต้คอมเมนต์ของครู ครูจะแปะคลิปติวทักษะเกี่ยวกับภาคกพิเศษ ว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นภาคกพิเศษ ภาคกพิเศษดีอย่างไร ภาคกพิเศษมีการจัดสอบอย่างไร ใครอยากสอบภาคกพิเศษจะต้องทำอย่างไร ครูสอนไม่หมดแล้ว ไปฟังที่ใต้คอมเมนต์ได้นะ แต่สำหรับวันนี้ครูพูดสั้นๆ อย.ใครยังไม่ฟังไปฟังนะครับ กรมที่ดินใครยังไม่ฟังไปฟังนะครับ ใครสามารถสมัครกรมที่ดินได้แนะนำ จะทำให้เรียนมีทางเลือกในการได้ภาคกมากขึ้น ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกรมที่ดิน อย.ครูแนะนำไว้ไหม ครูและแนะนำไว้หมดแล้ว แปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์ไปฟังได้นะครับ มาในวันนี้เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานครับเราเรียกสั้นๆว่าสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการเปิดสอบกพิเศษอีกหนึ่งสนาม หรือนักเรียนเรียกสั้นๆในนามสปสทเนาะทุกคนน่าจะรู้จักแน่นอนสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการมีคนสอบเยอะมากใช่ไหมครับ ดังนั้นครูก็แนะนำให้ทุกคนไปสอบเช่นกันเพราะสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมีตำแหน่งที่ทุกคนสมัครได้ก็คือนักทรัพยากรบุคคลรับทุกสาขา ทุกคนสมัครได้โอเคไหมครับดังนั้น อัปเดตสั้นๆภาคกพิเศษปัจจุบันนี้มีสองตัวก็คืออย.กับสปสท ใครสมัครได้แนะนำทั้งสองอันเลย อีกอันหนึ่งกรมที่ดินภาคกของกรมที่ดินได้รับสิทธิพิเศษ ใครสมัครได้แนะนำเช่นกันเพราะผ่านภาคกกรมที่ดินก็เทียบเท่ากับผ่านกพเช่นกันแต่กรมที่ดินไม่ใช่ภาคกพิเศษรับทราบนะครับ ครูรีวิวไว้ทุกอย่างแล้วดังนั้นกดช่องครูไว้ครับกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้นักเรียนจะได้รับการแจ้งเตือนการสอบที่เป็นประโยชน์รวมถึงคลิปติวต่างๆครูมีให้ครบทุกคนน่าจะรู้จักครูอยู่แล้วเนาะดังนั้นกด subscribe กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดกด subscribe กดกระดิ่งจะได้รับการแจ้งเตือนอย่างรวดเร็วโอเคนะครับผ่านเนาะมาวันนี้มาเน้นที่สปสทครับ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการครับเปิดสอบสามตำแหน่ง ก็คือนิติกร นักทรัพย์แล้วก็คอมพิวเตอร์ เน้นช้าๆตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สามเป็นตำแหน่งเฉพาะแน่นอน ใครจะสอบนิติกรก็ต้องสอบนิติศาสตร์ใช่ไหมครับใครจะสอบคอมพิวเตอร์ก็ต้องจบคอมพิวเตอร์ใช่ไหมมันเป็นตำแหน่งเฉพาะ แต่นักทรัพย์เป็นตำแหน่งของทุกคนโอเคนะครับใครสมัครอะไรไม่ได้แนะนำนักทรัพย์โอเคนะครับสั้นๆเนาะ ต่อมาตรงนี้นักเรียนไม่ต้องสนใจนะอุ้ยรับน้อยไม่ใช่นะห้ามเข้าใจผิด เขาเขียนชัดเจนว่าครั้งแรกนะ ครั้งแรก ครั้งแรกบรรจุประมาณนี้แต่นักเรียนต้องทราบว่าในสองปีของการขึ้นทะเบียนช้าๆนะกว่าจะขึ้นทะเบียนนักเรียนใช้เวลาขึ้นทะเบียนสองปีในสองปีมีข้าราชการลาออกข้าราชการเกษียณข้าราชการย้ายตำแหน่งข้าราชการเลื่อนตำแหน่ง ทำให้อัตรามันเพิ่มขึ้นแน่นอนโอเคนะครับสั้นๆและอีกอย่างหนึ่งใครที่ต้องการไปกอพิเศษยิ่งไม่ต้องสนใจการจะไปกอพิเศษได้ไม่สนว่านักเรียนจะได้ที่หนึ่งหรือที่สองขอแค่นักเรียนได้ภาคขอ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นักเรียนจะได้ไปกอพิเศษเลย ไม่ได้สนใจว่านักเรียนจะได้ที่เท่าไหร่ ครูพูดชัดเจนไหมครับแต่ยิ่งนักเรียนได้ภาคขอยิ่งมากนักเรียนก็จะลุ้นบรรจุไงไม่มีอะไรเนาะดังนั้นใครคิดว่าผมไม่ค่อยเก่งภาคขอผมอยากได้ไปกอพิเศษนักเรียนก็เอาแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลุ้นแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นักเรียนได้ไปกอพิเศษแน่นอนแต่ถ้านักเรียนได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาคขอนักเรียนมีลุ้นบรรจุเลยนี่คือข้อดีของภาคกอพิเศษภาคกอพิเศษอะทำให้นักเรียนลุ้นบรรจุราชการได้เลยถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าจะเอา แค่ไปกพิเศษหกสิบไปได้แล้วครับ มีชื่อไปกพิเศษแล้ว แต่ถ้าอยากบรรจุนักเรียนจะต้องได้ภาคขอมากๆ หรือครูพูดสั้นๆ พยายามทำคะแนนให้มากๆแล้วกัน จะได้ลุ้นบรรจุ ได้ลุ้นไปกพิเศษ โอเคไหมครับ ส่วนนักเรียนจะตอบรับการบรรจุ หรือนักเรียนจะสละสิทธิ์ ไม่มีใครว่านักเรียน พยายามทำให้เต็มที่ก่อน ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะโดนบังคับบรรจุ ไม่มีใครบังคับนักเรียนหรอกครับ นักเรียนสละสิทธิ์ได้ ยังมีคนอีกมากมายอยากจะบรรจุ เพราะฉะนั้นรีบๆบรรจุนะครูใบ มันมีโอกาสที่เราจะมีการสอบราชการที่แข่งขันกันมากขึ้น เพราะว่าเงินเดือนสูงขึ้นถูกไหม ดังนั้นรีบๆบรรจุซะครับเนี่ยอะไรก็ได้ ครูพูดสั้นๆแล้วเนาะ สรุปสั้นๆสามตำแหน่ง ใครชอบนิติกรเลือกนิติกร ใครชอบคอมเลือกคอม ใครไม่รู้จะเลือกอะไร เพราะว่าจบไม่ตรงให้เลือกนักทรัพย์ หรือนักทรัพยากรบุคคลหรือ เอช อาร์ นั่นเอง ส่วนจะรับกี่ตำแหน่งไม่ต้องสนใจอย่างที่ครูบอกไปแล้วนะครับ ผ่าน อ่ะมาเรื่อยๆ คุณสมบัติต่างๆก็ไม่มีอะไรเนาะ อ่านไปเรื่อยๆ ใครเคยฟังครูก็ย่อมรู้อยู่แล้วล่ะว่าครูอ่านประกาศแบบละเอียดเนาะ ชี้จุดทุกจุด สั้นๆ ใครอยากได้ประกาศชุดนี้ ครูแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ นักเรียนไปรับได้ คลิกแล้วก็จะเอาประกาศมาฟังครูสอนได้เนาะ ผ่านเนาะ คุณสมบัติต่างๆไม่มีอะไรนะครับ ผ่านไปเรื่อยๆ อ่ะ ที่นักเรียนถามครู ใครผ่านภาคกแล้ว ผู้ผ่านภาคกหรือกพิเศษอะไรก็แล้วแต่ที่นักเรียนมีอะครับ ใครมีภาคกแล้ว ทุกคนที่มีภาคกอยู่แล้วสั้นๆนะ นักเรียนจะโดดไปสอบขอเลย แล้วก็ตามด้วยคอ โอเคไหมครับ ครูเขียนชัดเจนนะ ต่อมา ในก็แสดงว่านักเรียนมีภาคกอยู่แล้วก็สมัครได้ ในกรณีที่นักเรียนไม่มีภาคกนักเรียนจะสมัครงี้ครับ นักเรียนจะสอบขอ แล้วไปกพิเศษ แล้วไปคอ ใบนักเรียนดูครูเลื่อน คอนี้เป็นคอเดียวกันใช่ไหม <laughs> คอเดียวกัน แสดงว่าสุดท้ายก็ต้องรอสอบภาคคอพร้อมกัน ต้องรอ เห็นไหมครับ แต่คนที่ผ่านภาคกอแล้วมีข้อดีไง นักเรียนสอบอันเดียว ถูกไหมอ่ะ แต่คนที่ยังไม่มีกอนักเรียนสอบสองอัน ชัดเจนไหมครับ การจะไปกอพิเศษได้ ขอ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ไปกอพิเศษ ต่ำกว่า หกสิบ อดไป แค่นั้นเอง สั้นๆเนาะ ครูสอนนี้เข้าใจไหมครับ ครูครับ ผมจะรู้ได้ไงกอพิเศษ หน่วยงานเขียนชัดเจนครับ ภาคกอพิเศษ ต่อมาเด็กก็ถามครูต่อ ครูและหนูจะรู้ได้ไงว่ามันไปกอพิเศษรอบไหน ก็ต้องมาลุ้นไทม์ไลน์กัน เช่น สั้นๆ อย อย.บอกชัดเจนว่าส่งนักเรียนไปกอพิเศษรอบที่หนึ่ง ครูสอนชัดเจนไหม ง่ายปะ แสดงว่าเรารู้แน่ๆเราไปรอบที่หนึ่ง ถ้านักเรียนสมัครอย.แต่สปสท.บอกสั้นๆว่าภาคกอพิเศษ ซึ่งจะแจ้งให้ทราบต่อไป แสดงว่าเขาก็ต้องมาลุ้นอีกทีนึง ลุ้นไทม์ไลน์ของเขาอะ ไทม์ไลน์แปลว่าอะไรครับ เขาก็ต้องไปจ้างจัดซื้อจัดจ้างการสอบสนามสอบ ระเบียบการสอบ จ้างคน จ้างการออกข้อสอบ ประกาศผลสอบ เห็นไหมครับ ส่งรายชื่อไป สอบภาคกพิเศษ ดังนั้นคำตอบง่ายๆคือครูพูดสั้นๆนะ ณ ตอนนี้สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการอ่ะก็ยังไม่รู้ยังไม่แน่ชัด ว่าจะส่งนักเรียนไปรอบหนึ่งรอบสองหรือรอบสาม ครูพูดชัดเจนไหมครับ นักเรียนที่ถามครูมาครูตอบชัดเจนแล้วเนาะคำตอบคือไม่รู้ แต่อย.รอบหนึ่งแน่ๆแต่สปสทไม่รู้ ก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นหนึ่ง สอง สามแล้วแต่ เพราะว่าเขาต้องดูอีกทีนึงว่ามันเข้าเข้าตอนไหน เข้าใจครูพูดไหมครับเนี่ยส่งชื่อไปรอบไหนไม่รู้ต้องรอไทม์ไลน์รออีกทีหนึ่งยังกำหนดไม่ได้ เขาก็เลยยังไม่ระบุชัดเจนไงเดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดใช่ไหมครับนักเรียนไปดูไทม์ไลน์นักเรียนก็จะพอเดาได้ใช่ไหมครับหลายๆคนบอกว่าเดาเป็นครั้งที่สองใช่ไหมหลายๆคนเดาว่านี่น่าจะเป็นครั้งที่สองครูพูดสั้นๆก็ไม่แน่ เพราะถ้านักเรียนไปดูไทม์ไลน์ของการสอบภาคกพิเศษเขาเขียนหมายเหตุไว้ วันเวลาอาจเปลี่ยนไปตามความเหมาะสมนั่นแปลว่าอะไรครูพูดสั้นสุดแล้วเนาะนั่นแปลว่าสำนักงานกพสามารถยืดระยะเวลาอาจจะให้ อาจจะให้ไปสอบรอบหนึ่งก็ได้ก็ไม่แน่ถูกไหมครับครูพูดชัดเจนเนาะสรุปสั้นๆถ้าใครถามว่าไปสอบรอบไหนคำตอบคือไม่รู้ แต่ถ้าเป็นอย.รู้รอบที่หนึ่งชัดเจนไหมครับแต่ไม่ว่าจะรู้หรือไม่รู้คำแนะนำของครูคือนักเรียนสอบเถอะ สมมตินักเรียนลงอย.ได้นักเรียนตกอย.นักเรียนก็มาลุ้นมาลุ้นสปสทได้ เห็นไหมครับตกอันใดอันหนึ่งก็ยังมีอีกอันหนึ่งมีลุ้นส่งเราไปสอบต่อทันไหมครับชัดเจนเนาะ วันเวลาสถานที่สอบจดไว้นะครับไม่ใช่วันเวลาสถานที่สอบเนาะวันเวลาสมัครครับ ยี่สิบเจ็ดพยถึงยี่สิบพคหกหกนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการสมัครทางเว็บไซต์ได้เลยครับ โอ ที พี ซี ดอท ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม ตามนี้เนาะเดี๋ยวครูแปะลิงก์ไว้ข้างล่างครับก็แค่นั้นเอง ง่ายๆเนาะก็กรอกแบบฟอร์มปั๊บ ใครฟังครูรีวิวก็รู้ทุกอย่างเนาะกรอกแบบฟอร์มเสร็จ สมัยนี้เขาไม่จ่ายหน้าเคาน์เตอร์กันแล้วเช่นกันสปสทก็ไม่ได้บอกให้เรียนจ่ายหน้าเคาน์เตอร์ให้จ่ายผ่านแอปแล้วใจดีด้วยทุกธนาคาร แสดงว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นกรุงไทยใช้แอปทุกธนาคารได้เลยแต่ครูแนะนำว่าควรสมัครกรุงไทยไว้เพราะว่าหลายๆครั้งการสอบราชการเขาให้ใช้กรุงไทยไง นักเรียนมีกรุงไทยนักเรียนก็ใช้ได้ทุกทุกทุกอันแล้วถูกไหมครับ แต่แค่ว่าอันนี้ใจดีนักเรียนจะใช้แอปกสิกรก็ได้ถูกไหมครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันชอบลงกรุงไทยดังนั้นแนะนำว่าให้เรียนเตรียมกรุงไทยไว้จะสมัครหน่วยงานไหนก็ใช้ได้หมดรวมถึงกพถูกไหมครับสแกนผ่าน คิว อาร์ code ได้เลยเก็บสลิปไว้ สลิปคือเวลาเขาประกาศรายชื่อแล้วไม่มีชื่อนักเรียนนักเรียนเอาไปแย้งได้เขาจะประกาศรายชื่อใหม่เติมชื่อนักเรียนได้เพราะว่านักเรียนจ่ายตังค์ไงตอนนี้นักเรียนยังไม่ได้สอบตกอะไรแค่สมัครนักเรียนต้องได้อยู่แล้วล่ะสมัครตรงตามคุณสมบัติถูกไหม เวลาจ่ายตังค์แล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับจ่ายตังค์เป็นอันเสร็จสิ้นจ่ายตังค์แล้วเป็นอันเสร็จสิ้น พอนักเรียนจ่ายตังค์ปุ๊บมันขึ้นว่ายังไม่จ่ายตังค์ก็อย่าเสียใจมันใช้เวลาประมวลผลเพราะว่าคนสอบเยอะมันอาจจะใช้เวลาประมวลผลหนึ่งวันสองวันสามวันอะไรแล้วแต่ไม่ต้องตกใจจ่ายเสร็จเก็บสลิปไว้แค่นั้นเอง ครับชัดเจนนะ กี่บาทครู สี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ จ่ายไป สี่ร้อยสามสิบ บาท มันจะเป็นค่าธรรมเนียม สี่ร้อย แล้วก็ค่าธรรมเนียมอินเทอร์เน็ต สามสิบ พูดง่ายๆคือค่าสมัคร สี่ร้อย ค่าบริการธนาคาร สามสิบ รวมเป็น สี่ร้อยสามสิบ แค่นี้ง่ายๆ โอเคนะครับ ได้เนาะ เลขประจำตัวสอบจะได้รับจากการจ่ายตังค์นะ <laughs> สั้นๆนะ นักเรียนสมัครก่อนสมัครหลังแทบจะไม่มีค่านะครับ ขึ้นกับว่าจ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์หลัง คนที่จ่ายก่อนจะได้เลขก่อน เลขก่อนมีผลต่ออะไรรู้ใช่ไหมครับ ในตอนบรรจุมีโอกาสที่เราคะแนนจะเท่ากัน ถ้าคะแนนเท่ากันเขาไม่รู้ว่าจะเลือกอะไร เขาจะเลือกจากเลขประจำตัวสอบ ใครสมัครก่อนถือว่ามีความกระตือรือร้น ใครสมัครก่อนก็จะได้รับก่อน ได้รับการบรรจุก่อน กรณีที่คะแนนเท่ากันนะเนี่ย แต่ถ้าไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไร แต่ครูตอบได้ตรงนี้เลย สมัครให้เร็วครับ คนสอบเยอะ โอกาสที่คะแนนเท่ากันมี อ่า ชัดเจนนะ ครูพูดเคลียร์เนาะ สมัครได้ถึงหนึ่งตำแหน่ง นักเรียนเลือกแค่ตำแหน่งเดียวนะครับ อ่ะ หลายๆคนก็ถามครูว่าครูหนูเป็นเด็กจบใหม่ ครูต้องการการันตีให้ลูกศิษย์ของครูทุกคนได้รับข้อมูลอย่างถูกต้องและไม่พลาด นักเรียนเป็นเด็กจบใหม่ เดินไปถามมหาวิทยาลัย สมมตินักเรียนอยู่ปีสี่ ปีสี่ทั่วๆไปเนาะ ปีสี่เทอมสองอะ ไปถามมหาลัยตัวเอง กิจการนิสิต กิจการนักศึกษา ไปถามมหาลัยว่าวันอนุมัติอะครับ วันอนุมัติวันจบอะครับ อนุมัติอะ ไม่ใช่ใบปริญญานักเรียน ใบปริญญาก็คือใบปริญญาเรายังไม่รับอยู่แล้ว ถูกไหม เด็กจบใหม่ยังไม่ทันได้รับอยู่แล้ว ทรานสคริปต์ อ่า นักเรียนอาจจะเห็น เห็นทรานสคริปต์ หรือบางทีทรานสคริปต์อาจจะยังไม่ได้ เพราะยังไม่ครบทุกวิชาใช่ไหม แต่ว่าเขาไม่ได้กำหนดเกรดนี่ นักเรียนแค่ไปถามมหาลัยว่า อนุมัติภายใน ยี่สิบ ธันวาคม หกหก ไหม เพราะว่า ยี่สิบ ธันวาคม หกหก เป็นวันสมัครวันสุดท้าย ถ้ามหาลัยอนุมัติทัน เด็กจบใหม่ก็สมัครได้ แต่ถ้ามหาลัยนักเรียนบอกว่าวันอนุมัติวันจบนักเรียนคือ ยี่สิบเอ็ด ธันวาสมัครไม่ได้ เคลียร์ไหมครับ สรุปเด็กจบใหม่เดินไปถาม เด็กที่จบใหม่ เด็กที่กำลังจะจบ เดินไปถามมหาวิทยาลัยที่ว่าหนูจบทันวันที่ ยี่สิบ ไหม อนุมัติวันจบอะถ้าทัน มหาลัยเขารู้อยู่แล้วว่าอนุมัติคืออะไร ถ้าอนุมัติทันนักเรียนสมัครได้ แค่นั้นเองครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเนาะ อย่าโกหกเขาเนาะ เป็นความผิดทางอาญานะครับ ให้ข้อมูลเท็จอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ต้องระวังนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ สบายๆเนาะ ต่อมาครับ นักเรียนจะสมัครอะไรตรวจสอบคุณวุฒิด้วยนะครับ ตรวจสอบคุณวุฒิการศึกษาได้ที่เว็บไซต์นี้ครับ accreditation accreditation dot o c s c dot go dot th โอเคไหมครับ ตรวจสอบวุฒิด้วยว่านักเรียนตรงไหม แต่ครูพูดสั้นๆ ใครสมัครนักทรัพย์ ครูพูดขำๆเลยนะ ใครสมัครนักทรัพยากรบุคคล ไม่ต้องตรวจสอบ เพราะอะไรครับ เพราะรับทุกสาขาไง ครูสอนชัดเจนเนาะ ง่ายเนาะ ใครสมัครนักทรัพย์ก็ไม่ต้องตรวจหรอกครับ ยังไงก็รับ นักเรียนจบป.ตรีมารับหมดแหละ <laughs> แต่ถ้าเรียนเป็นสาขาอื่น เช่นนักเรียนจะสอบนิติ ก็ไปดูซิว่ารับรองวุฒิเป็นนิติหรือเปล่าใช่ไหม จบคอม รับรองวุฒิเป็นคอมหรือเปล่า ก็แค่นั้นเอง โอเคไหมครับ เว็บไซต์นี้ใครใช้ไม่เป็นบ้าง ครูสอนเนาะ วิธีการตรวจสอบคุณวุฒิ ครูสอนไปแล้วใน YouTube เดี๋ยวแปะให้ เห็นปะครูเสิร์ฟทุกอย่าง การรับรองคุณวุฒิครูสอนไปแล้วนะ เขาเรียกรับรองคุณวุฒิออนไลน์ ครูแปะไว้ให้แล้ว ใครทำไม่เป็นครูสอน และครูอัปเดตล่าสุดด้วยนะ ไปฟังครูได้ โอเคไหมครับ ต่อมา วันเวลาสถานที่สอบดูไทม์ไลน์เล่นๆใช่ไหมครับ กำหนดวันเวลาสถานที่สอบเนี่ยไทม์ไลน์ วันเวลาสถานที่สอบจะกำหนดใน สิบสอง มกราคม นักเรียนก็ลองเอาไปเดากันเล่นๆครับแน่ลองเดานะ จริงๆครูพอเดาได้ นักเรียนลองเดาขำๆครับ ลองไปเทียบเทียบไทม์ไลน์ดู ลองเดาสิ เขาประกาศวันเวลาสถานที่สอบในวันที่ศุกร์ที่ สิบสอง มกราคม ดังนั้นการสอบก็อาจจะถัดจากนั้นไปอีกอาทิตย์หนึ่งอาจจะ สิบเก้า มกราคมอะไรก็แล้วแต่เนาะ นักเรียนลองเดาสิว่าสปสท จะส่งไหนให้ความเห็นกันสนุกๆ จะส่งเราไปกพิเศษรอบไหน ลองเดา แต่ครูบอกแล้วไง เดาขำๆนะ สุดท้ายก็ไม่รู้อยู่ดี <laughs> เพราะว่า สำนักงานกพเขียนว่าหมายเหตุนะ ภาคกพิเศษสามารถสลับที่หมายถึงว่าขยับออกไปได้ไง หมายเหตุวันเวลาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสม ถูกไหมครับ ก็เดาเล่นๆขำๆอ่ะต่อมา มาดูหลักสูตรครับ หลักสูตรการสอบเนาะ ทุกคนรู้อยู่แล้ว ก็ประกอบด้วยภาคขอ ภาคขอสองร้อยคะแนน ภาคคอร้อยคะแนน การขึ้นทะเบียนก็ขอบวกคอ ไม่มีงงเนาะ ขอบวกคอ แล้วจัดลำดับบรรจุ ครูสอนนี้เข้าใจไหมครับ ถ้าขอบวกคอยังเท่ากัน ดูคอ แล้วก็จัดลำดับ ถ้ามันยังเท่ากันทั้งสองอัน ดูเลขประจำตัว เลขใครก่อน ลำดับมาก่อน ครูสอนชัดเจนนะ นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าครูสอนเสมอให้สมัครให้เร็ว และจ่ายให้เร็ว ย้ำว่าจ่ายเร็วสำคัญสุด ทันไหมครับอ่ะต่อมามาดูซิว่าเราสสอบอะไรกันบ้าง อันนี้ไม่มีอะไรนะครับเรียนมาดูมาดูตอนวันสอบแล้วกันเนาะ ความสามารถเฉพาะตำแหน่งภาคขอ เวลานักเรียนจะสอบภาคขอนักเรียนต้องเตรียมเอกสารไปตามนี้ครับ ครูไม่พูดเนาะวันนี้ยังไม่จำเป็น นักเรียนยังไม่สอบ ต่อมาถ้านักเรียนจะสอบภาคคอ นักเรียนก็เตรียมเอกสารตามนี้ ไม่มีอะไรเนาะผ่านเนาะเอกสารครับก็อ่านได้ครับครูผ่านอันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่เกี่ยวกับเรานะตอนนี้เนาะเกณฑ์การตัดสินอย่างที่ครูบอกครับ ภาคขอ ต้องได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถึงนักเรียนจะได้ไปกอพิเศษ สำหรับใครที่ยังไม่มีกอใช่ไหมครับ นึกภาพออกเนาะ และพอนักเรียนไปสอบภาคคอถ้านักเรียนอยากบรรจุภาคคอก็ต้องได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แต่ควรมากกว่าหกสิบเนาะจะได้บรรจุเพราะว่าหกสิบครูเดาว่ามันก็ได้แค่ลำดับล่างๆซึ่งไม่พอบรรจุแต่พอที่จะได้กอพิเศษโอเคไหมครับ อันนี้ไม่มีอะไรเนาะต่อมาก็การขึ้นทะเบียนสองปี ในสองปีมีคนลาออกมีคนเกษียณมีคน เลื่อนตำแหน่ง อัตราเพิ่มขึ้นแน่นอนโอเคไหมครับครูสอนชัดเจนเนาะ อ่ะให้ดูเล่นๆลำดับการสอบก็ตามนี้ครับ ต่อมาครับ ไม่ไม่รับโอนเนาะเขาก็เขียนไว้ประมาณนี้ต่อมาครับแอบอ้าง ประเภทที่แอบอ้างดูครับ ผู้ใดแอบอ้างเคยเคยฟังไหม ข้อสอบจากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการแอบอ้างปะถ้าพูดจริงฟ้องร้องได้นะแอบอ้างจะรู้ได้ไง ใครเป็นผู้ใครเป็นผู้ออกข้อสอบ ตัวคนพูดหรือว่ากรรมการกรรมการเป็นผู้ออกข้อสอบกรรมการยังไม่ได้ออกข้อสอบเลยยังไม่ได้จัดซื้อจัดจ้างเลย ยังไม่มีใครรู้ข้อสอบเลย แต่มีคนมาพูดแล้วนี่คือข้อสอบเอามาขายกันแล้ว คือการขายของไม่ผิดนักเรียนแต่การอ้างว่าเป็นข้อสอบผิดเพราะว่าสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการยังไม่ได้ออกข้อสอบเลยทันไหมครับ ดังนั้นจริงๆการแอบอ้างนะครับ สามารถแจ้งได้นะ อย่าหลงเชื่อนะ และแจ้งได้นะ โทรไปที่สปสทเลยมีการแอบอ้าง ได้หมดอะถ้าจะทำอะครับแต่เขาแค่ไม่ทำดังนั้นใครจะทำอะไรให้มีจรรยาบรรณนิดนึงเนาะเนี่ยตามนี้นะครับและนักเรียนที่กำลังกังวลว่าเออหนูจะเสียเปรียบคนอื่นรู้ข้อสอบไม่มีใครรู้ข้อสอบนะครับ จำคำครูพูดไว้ คนออกข้อสอบคือคณะกรรมการคณะกรรมการไม่ได้สอนพิเศษเป็นข้อห้ามเป็นข้ออ้าง เป็นข้อห้ามครับสอนพิเศษไม่ได้ถ้าสอนพิเศษเขาก็เอาข้อสอบมาบอกสิถูกไหมครับดังนั้นคณะกรรมการได้รับเงินจากการออกข้อสอบอยู่แล้วไม่ต้องมาสอนพิเศษอยู่แล้วครับโอเคนะดังนั้นใครแอบอ้างว่ารู้ข้อสอบไม่จริงนะนักเรียนอ่านตามประกาศเป็นอันใช้ได้ อ่ะต่อมามาดูครูสอนต่อ นิติกรเนาะไม่ต้องสนใจว่ารับกี่ตำแหน่งเนาะอ่ะผ่านนิติกรต้องจบอะไรดูความใจดีครับ ความใจดีของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการครับ นักเรียนจะจบปตรีก็ได้จบปโทก็ได้จบปเอกก็ได้ขอแค่สาขานิติศาสตร์ หรือพูดง่ายๆคือนักเรียนจะสมัครตำแหน่งอะไรอ่ะเขาเรียกตำแหน่งนิติกรปะ นิติกรอยู่แล้วล่ะนักเรียนจะสมัครนิติกรนักเรียนก็ต้องจบนิติ รับรองวุฒิเป็นนิติศาสตร์ อยู่แล้วล่ะทุกคนรู้ มันเป็นสาขาเฉพาะ คนจะสอบนิติกรได้ก็ต้องจบนิติศาสตร์ครับไม่แปลกคนสอบวิทยาศาสตร์ได้ก็ต้องจบวิทยาศาสตร์เหมือนกันครับหรือสายวิทยาศาสตร์เช่นวิศวะอะไรเงี้ยเนาะ สายใครสายมันอ่ะเขาเรียกวิชาเฉพาะครับ ก็ไม่แปลกเนาะรู้อยู่แล้วรับสาขาเดียวด้วยนิติศาสตร์ ใครสมัครได้แนะนำนะเนี่ย นักเรียนจะไม่ต้องแข่งกับใครครับแข่งกับตัวเองและคนที่จบสาขาเดียวกันก็คือผู้เชี่ยวชาญด้วยกันนะครับ โอเคไหมครับ การสอบมีอะไรเนาะไม่ยากเนาะประกาศชัดเจนครับตามนี้ นักเรียนสอบสิบเอ็ดตัวนิติกรครับ แต่นักเรียนจบกฎหมายอยู่แล้วไม่น่าจะยากสำหรับนักเรียนเนาะคำแนะนำของครูง่ายๆครับเอาคำพวกนี้พิมพ์ลงไปใน Google เลย ไม่ต้องไปเก็งข้อสอบไม่มีใครรู้ข้อสอบหรอกอ่านเนื้อหาตามประกาศนักเรียนจะสอบผ่านลูกศิษย์ครูมากมายอ่านเนื้อหาไปสอบผ่านหมดนะครับไม่ต้องไปเก็งถูกไหมครับ Google แล้วก็ตามหลังด้วย พี ดี เอฟ ทำไมต้อง พี ดี เอฟ พิมพ์ชื่อตามที่เขาบอกแล้วใส่ด้านหลังว่า พี ดี เอฟ กด Enter นักเรียนจะได้ไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ มาอ่าน จะปริ้นจะอ่านออนไลน์ก็แล้วแต่ง่ายๆเนาะชัดเจนนะครับต่อไปภาคคอไม่มีอะไรพูดชัดเจนว่าสัมภาษณ์ โอเคไหมครับ ทันเนาะ ผ่านนิติกร ต่อมา นักทรัพย์เรียกสั้นๆว่านักทรัพยากรบุคคล เลื่อนไปดูเล่นๆอยู่ตรงนี้ ทุกสาขา แสดงว่านักเรียนจะจบวิทย์จบศิลป์จบสาขาอะไรก็ได้รับหมดครับ แทบจะไม่ต้องตรวจสอบวุฒิอยู่แล้วเพราะรับหมดไง นักเรียนจะจบปตรีปโทปเอกได้หมดขอแค่ทุกสาขาวิชาคือรับหมดนั่นเองดังนั้นนึกอะไรไม่ออกแนะนำนักทรัพย์นะครับเรียนและหนักกว่านั้นนี่คือตำแหน่งที่ครูแนะนำมากที่สุดการสอบน้อยครับ น้อยแต่ก็มันก็ไม่น้อยขนาดนั้นเนาะเนื้อหาข้างในมีเยอะเหมือนกันครับหนึ่งถึงสี่ครับแต่แนะนำให้สอบ โอเคไหมครับตามนี้เนาะ พิมพ์ตามหลังพิมพ์แล้วตามด้วย พี ดี เอฟ ก็จะได้ไฟล์มาอ่านนะครับครูสอนชัดเจนนะ นักทรัพย์ สัมภาษณ์ภาคคอเหมือนกันครับ เทคนิคการสัมภาษณ์ครูสอนอยู่แล้วเนาะทุกคนไปดูใน YouTube ได้ครับเดี๋ยวแปะไว้ให้ด้วยก็ได้ ผ่าน ต่อไป นักวิชาการคอมพิวเตอร์ใครสมัครได้ก็แนะนำนะมันเป็นตำแหน่งเฉพาะไม่ต้องแข่งกับใครครับเวลาบรรจุอะเนาะ เด็กบอกรับหนึ่งอัตราเข้าใจผิดเนาะไม่ใช่นะนี่คือเขาเขียนชัดเจนว่าครั้งแรกจะมีครั้งสองครั้งสามครั้งสี่แล้วแต่ตำแหน่งว่างในสองปีเนาะแต่นั้นไม่ต้องสนใจ นักเรียนทำขอได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไว้ ไปกอพิเศษแน่นอนจะไปดูเนื้อหาการสอบครับมาดูซิว่าคอมพิวเตอร์รับอะไรชัดเจนเนาะเนี่ย ก็รับในสาขาสาขาสาขาคอมพิวเตอร์ครับ นี่ครับ ทางคอมพิวเตอร์ก็คือสาขาคอมพิวเตอร์เลยครับตรวจสอบวุฒิเนาะถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยสมัครได้ สาขาทางคอมพิวเตอร์ได้หมดครับ โอเคไหมครับไม่ว่าจะคอมพิวเตอร์ธุรกิจคอมพิวเตอร์อะไรก็ได้ถ้ามันเขียนคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับ วิธีการตรวจสอบวุฒิครูสอนไปแล้วเนาะ ต่อมาดูการสอบครับการสอบก็ไม่ถือว่าเยอะมากเนาะ มีสอบพันธกิจด้วยครับเนี่ยนักเรียนตามเนี่ยครับ มีกี่อันนะ มีเจ็ดแปดอันเนี่ยครับใครจบคอมพิวเตอร์มาก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าต้องอ่านอะไรครับ มันเป็นวิชาเฉพาะของนักเรียนอยู่แล้วครับส่วนหมายเลขหนึ่งครับหมายเลขหนึ่งเป็น เป็นอะไรครับอยู่บนเว็บไซต์นะนักเรียนเขาเรียกว่าความรู้หน่วยงาน วิสัยทัศน์บอกมาชัดเจนเนาะพันธกิจโครงสร้างอำนาจหน้าที่ภารกิจนโยบายเห็นไหมครับยุทธศาสตร์เนี่ยครับอยู่บนเว็บไซต์เลยที่เหลือก็เป็นความรู้ทางคอมพิวเตอร์ของนักเรียนครับไม่มีอะไรเนาะสัมภาษณ์ภาคคอใช้วิธีการสัมภาษณ์หมดแล้วครับเป็นไงครับ ครูเคลียร์ทุกประเด็นให้นักเรียนแล้วเนาะสรุปคืออะไรครับสั้นๆใครมีภาคกออยู่แล้ว ติ๊กถูก นักเรียนจะสอบภาคขอ แล้วก็ไปภาคคอ โอเคไหมครับ เพื่ออะไรเพื่อบรรจุ ใครยังไม่มีภาคกอนักเรียนจะสอบขอและขอต้องได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป และจะเรียนจะส่งนักเรียนไปกพิเศษ แล้วก็มาบรรจบกันที่ภาคคอสุดท้ายตรงกันตรงนี้ ชัดเจนไหมครับ นักเรียนเป็นกรณีไหนอ่ะเป็นกรณีที่หนึ่งก็สมัครได้ กรณีที่สองก็สมัครได้ไม่มีกอถูกไหมครับชัดเจนไหมครับ คนละคนละอันกันเนาะแต่บรรจบที่เดียวกันเห็นไหมครับครูเขียนชัดเจนไหม อืม ส่วนนักเรียนถามครูว่าครูบรรจุไหนต้องบอกว่าสำนักงานปลัดมันมีมันมีตามต่างจังหวัดด้วยเนาะทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะถ้าขึ้นต้นด้วยสำนักงานปลัดเนี่ย มีโอกาสที่บรรจุในศาลากลางของจังหวัดต่างๆดังนั้นนักเรียนถามครูว่า มีโอกาสบรรจุที่ไหนคำตอบก็คือมีโอกาสบรรจุที่ทั้งส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคก็คือตจวแล้วแต่เขาจะส่งไป แต่นักเรียนยังไม่ต้องคิดขนาดนั้นโอเคไหมครับคิดแค่ว่าสอบแค่ สอบได้ภาคกพิเศษหรือว่าสอบได้ขึ้นทะเบียนรอบรรจุแค่นี้นักเรียนค่อยค่อยไปคิดที่หลังถ้าเขาเรียกบรรจุนักเรียนนะนักเรียนค่อยไปถามเขาว่าเออบรรจุที่ไหน บรรจุที่ไหนนักเรียนจะสละสิทธิ์ก็ไม่มีคนว่าเพราะว่าเขาก็เรียกสำรองขึ้นมา โอเคไหมครับดังนั้นตอนนี้นักเรียนยังไม่ต้องคิดไปถึงว่าบรรจุไหนแล้วครับสอบให้ผ่านสอบให้ได้บรรจุก่อนเขาเรียกตัวค่อยคิดตอนนั้นโอเคไหมครับณตอนนี้เอาเวลาไปโฟกัสการสอบหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนเนาะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้นักเรียนจะได้เป็นประโยชน์ต่อการสอบเนาะสุดท้ายครับ มีอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างได้ครูจะมาตอบเรื่อยๆและ การตรวจสอบคุณวุฒิ และก็คอร์สติวภาคกพิเศษครูแปะไว้ใต้คอมเมนต์นะครับไปดูได้ สำหรับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ต่อทุกคนครับสวัสดีครับ